เชิญพบกับความแรงสะอาดของน้ำมันหล่อลื่นบางจาก ที่มาพร้อมกับมาตรฐานระดับโลกสำหรับรถคุณวันนี้ และรับส่วนลดสูงสุดถึง 25%ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เบนซิน บางจาก GE Platinum บางจาก GE Gold และบางจาก GE Syntec น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ดีเซล บางจาก D3 Gold บางจาก D3 Turbo Plus และบางจาก D3 Common Rail หรือน้ำมันหล่อลื่นมอเตอร์ไซค์ 4 จังหวะ ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา พบกับขีดสุดสมรรถนะการหล่อลื่นเพื่อความแรงของรถคุณวันนี้ และร่วมเล่นเกมลุ้นรางวัลมากมาย ที่บูธน้ำมันหล่อลื่นบางจาก ณ ศาลากลางน้ำ บริเวณถนนริมน้ำปิง ในงานประเพณีลอยกระทงสายจังหวัดตาก 13-17 พฤศจิกายนนี้ บางจากแรงสะอาด มาตรฐานระดับโลก